สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอน การลบโฟลเดอร์ขยะ ที่เราลงภาษาไทยไปในเกม Football Manager 2023 Mobile นะครับ คืออธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ เรื่อง โฟลเดอร์ขยะ ซึ่งปกติในภาค 2022 ภาษาไทยเรา ไปลงที่ Android Data นะครับ ซึ่งตรงนั้นมันไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ภาค 2023 ตัวเกมได้เปลี่ยนแปลง เหมือน ล็อกการเข้าถึง โฟลเดอร์ Android Data มากขึ้น ทำให้ไม่สามารถลง เอาไฟล์ภาษาไทยไปลงใน ตรงนั้นได้นะครับ ซึ่ง ไฟล์ภาษาไทยที่เราลงจะไปอยู่ที่โฟลเดอร์ เข้าไปที่ RS File Explorer ก่อนครับ ที่เก็บข้อมูลภายในครับผม แล้วก็ Sygem ครับ ซึ่งเป็นโฟลเดอร์ที่ผมสร้างไว้ตอนแรกหรือว่า แนะนำให้สร้างเป็น Sygem นะครับ จะได้จำง่ายๆ กดเข้าไปที่ Document ครับ Sport Interactive Football Manager 2023 Mobile ครับ จะสังเกตนะครับไฟล์ที่เรา ลงไปจะมีโฟลเดอร์ที่เป็น แปลกปลอมเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมีเป็น ตัวนี้ ให้สังเกต .jpeg เนี่ยครับ ก็คือเป็นโฟลเดอร์ขยะ ซึ่งเป็นไฟล์รูปที่ทางแอดมิน FM ไทยได้ทำไว้นะครับ แล้วก็อีกโฟลเดอร์หนึ่งคือ language english LTC เนี่ยครับ นี่คือโฟลเดอร์ขยะของ ไฟล์ภาษาไทยนะครับ ซึ่งเราเข้าเกมในแต่ละครั้งมันก็จะสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แนะนำให้ ลบบ่อยๆนะครับ ก็คือให้ลบแค่ ที่มันแปลกปลอมขึ้นมาที่แบบ ไม่ใช่โฟลเดอร์ปกติของไฟล์ภาษาไทยครับ พอเราทำการลบออกแล้วมันจะ ไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกัน หรือเราจะไม่ลบก็ได้แต่ว่า มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในการที่เราเข้าเกมในแต่ละครั้งนะครับ แนะนำให้ลบดีกว่า กดลบได้เลยครับ ซึ่งตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ก็เท่านี้นะครับคือ วิธีการลบภาษาไฟล์ โฟลเดอร์ขยะของไฟล์ภาษาไทยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ